สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเช่นเคยค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง 3 รัฐนะคะ รัสเซียอังกฤษและก็เยอรมันนะของวันที่ 12 เมษายน 2564 วันจันทร์นะคะ เริ่มต้นของสัปดาห์ใหม่นะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนนะคะ ของวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรบ้างนะคะสำหรับ 3 รัฐนะ รัสเซียออกที่ 71327 นะคะ 71327 นี่ค่ะ 27 ตรงๆเลย พี่น้องจับให้นะคะ หรือถ้าใครรูดนะก็ 27 นะคะ นี่ค่ะ 27 นะ ทีนี้อังกฤษ 5 7 5 4 7 7 บน 7 ล่างเลย แต่ว่าพี่น้องไม่มีเนาะ แต่ว่าถ้าใครรูด 5 นะคะ ใครรูดใครวิ่ง 5 เนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น 57 นะคะ นี่ค่ะ 7557 นะ ถ้าใครรูด 5 นะ แต่ว่าพี่น้องจับให้ไม่ข้ามไปนะคะ 50 51 52 แล้วข้ามไป 59 เลย ข้าม 57 นะคะ เยอรมันปิด 41648 4 บน 4 ล่าง อันนี้หลุดไปนะคะสำหรับเยอรมันพี่น้องจับ 1551 นะคะ อันนี้หลุดไปนะสำหรับเยอรมันนะคะ รัสเซีย รอบนี้เข้ารัสเซียกับอังกฤษเนาะ ปกติจะส่วนมากจะรัสเซียกับเยอรมันนะคะ ทีนี้มาเป็นอังกฤษกับรัสเซียเลย แต่ว่ารัสเซียนี่ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อย จะบ่อยที่สุดเลยนะคะ ไม่ค่อยพลาดนะสำหรับรัสเซียนะคะ ทีนี้เราก็มาดูของวันที่ 12 เมษายนกันต่อเลยนะคะ พี่น้องจับ ให้เด่นที่ เด่นนะคะ 6 แล้วก็ 8 นะ 6 กับ 8 นะคะ รูดนะ เน้นรูดนะคะ 6 กับ 8 จับคู่ก็จะมี 63 64 67 68 นะคะ8 ก็จะมี8 8 ก็จะมี81 83 84 แล้วก็ 85 นะคะ อันนี้นะ สำหรับ เด่น 6 กับ 8 นะคะ 6 กับ 8 นะ ถ้าใครจะจับตามพี่น้องจับวัดดวงก็จับไปตามนี้นะคะ พี่น้องให้หลักละ 4 คู่นะ 63 64 67 68 นะคะ 81 83 84 แล้วก็ 85 นะคะ หรือจะรูดนะคะ เน้นรูดไปเลยก็ดีนะคะ จะได้ไม่พลาดนะ บางทีพี่น้องอาจจะเลือกคู่อย่างเงี้ย 81 ก็ข้ามไป 82 ไม่ลงนะคะ ไปลง 83 84 85 อันนี้ตามที่พี่น้องคิดว่า นะถ้ามาน่าจะมาประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะเลือกพลาดนะคะ ก็เน้นรูดไปเลยนะ สำหรับ 3 รัฐนะคะ 6 แล้วก็ 8 นะคะสำหรับรัสเซียอังกฤษและก็เยอรมันนะ วันนี้ สำหรับแนวทางหุ้นเราก็ค่อนข้างปังนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะ หุ้นไทยนิเคอิฮั่งเส็งจีนนะคะ เข้าทุกหุ้นเลยค่ะ บางหุ้นเด้งบนล่างทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะ ลองดูได้นะคะสำหรับใครที่ติดตามหุ้นอยู่นะคะสำหรับหุ้นเมื่อเช้านี้ก็ค่อนข้างปัง ส่วนหุ้น3รัฐนี้พี่น้องก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังอีกนะ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ก็ รอติดตามกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่น้องลงให้เวลาเดิมค่ะ ไม่เกิน4 ทุ่มเวลาไทยนะคะ สำหรับดาวโจนส์คืนนี้นะ ก็เข้าติดต่อจากที่ เข้าติดติดติดกัน 6 วัน แล้วก็มันหลุดติดติดกัน แล้วก็มาเข้าอีกนะคะ ตอนนี้ก็เข้าติดกัน 2 วันแล้วนะสำหรับหุ้นดาวโจนส์วันนี้พี่น้องก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังอีกวันสำหรับเริ่มต้นสัปดาห์ ในหุ้นทุกๆหุ้นของสัปดาห์นี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องจะได้มีกำลังใจในทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็ ทำตัวเลขออกมาให้เป๊ะให้ปังนะคะ พี่น้องก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ ส่วนผิดพลาดประการใดมีพลาดมีหลุดก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ